เป็นองุ่นที่แพงที่สุดในโลกได้เลยตอนนี้
Ajumma.
อาจุมา สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เขาก็จะพาทุกคนไป วันนี้นะคะเขาจะพาทุกคนไปซื้อองุ่นที่แพงที่สุดค่ะ เขาแต่งตัวเรียบร้อยไหมพี่
เออเหมาะกับจะไปเด็ดองุ่นมากเลยแต่อะไรของมันมันนอนตายพร้อมกันสองตัวเนี่ย
โอ๊ยน่ารัก
โอ้ยเลอะตีนกูไหมเนี่ย
ชาร์จเรียบร้อยปะ
ก็เรียบร้อยนะ เฮ้ย ยังไงวะ ยังไงวะ ยังไงวะ
วันนี้นะคะเขาก็จะไปเอาองุ่นแพงๆที่กำลังฮิต
ไปเปลี่ยนกางเกงไป
และนี่นะคะคือองุ่นนอกทั้งหมดที่เขาได้ซื้อมาจากซูเปอร์ค่ะ
อันเนี้ยเรียกว่าองุ่นนอกแต่อันเนี้ยเรียกว่าองุ่นใน
ทานไม่เอา
โอ้ย
น้ำกอกเลย เป็นห่วงเหรอ องุ่นแต่ละอันเนี่ยบอกเลยว่าราคาโหดๆทั้งนั้นเลยเขาเนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กแล้วไม่ค่อยชอบกินองุ่นเท่าไหร่เพราะเขารู้สึกว่าองุ่นน่ะมันมีความแบบ เหมือนมีสารเคมีหรือมีฝาดฝาดซึ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกินสารเคมีเข้าไปอะแต่เขาอะก็ไม่รู้นะคะว่าไอ้ที่ฝาดฝาดอันเนี้ยมันเป็นผิวสัมผัสขององุ่นหรือว่ามันเป็นสารเคมีแกรู้ป่ะ
ไม่ใช่ทั้งเปลือกและไม่ใช่ทั้งสารเคมีมันคือสีผสมอาหารที่เขามาทา
เอาสาระดิ
มันก็คือเปลือกแหละมันโดนแช่น้ำแล้วมีความชื้นต่างๆพอมาเจอออกซิเจนเกิดการออกซิไดซ์
เอาดีๆทานไม่เอามั่ว
กูไม่รู้
ทุกคนถ้าใครรู้มาบอกด้วยนะคะเพราะเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้สักทีว่ามันคืออะไรกันแน่ค่ะ
องุ่นมีคราบขาวปกคลุมผิวเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่เป็นอันตรายใดๆต่อกระเพาะอาหารจ้ะ
มาเริ่มกับอันแรกเลยนะคะก็คืออันนี้เลยค่ะนี่ อุ้ยองุ่นดำพิงเกอร์นะคะเป็นองุ่นนอกที่คนไทยเนี่ยนิยมกินกันมากเลยค่ะมันจะเป็นองุ่นสายพันธุ์ของออสเตรเลียนะคะเนี่ยยาวๆแบบเนี้ยปกติองุ่นของเราจะเป็นทรงกลมใช่ไหมมาลองชิมค่ะ รสชาติคือจัดมากหวานฉ่ำแซ่บเปรี้ยวๆนิดๆ
เปรี้ยววะ มันจะเปรี้ยววะ
ของฉันเปรี้ยว
แต่ละลูกไม่เหมือนกันมันมีความหวานคือหวานจัดเลยอะเปรี้ยวก็เปรี้ยวจัดเลย
เขาบอกว่าองุ่นชนิดนี้นะคะเป็นองุ่นที่มีรสสัมผัสที่แบบรสจัดมากๆเขาซื้อมาในราคา533 บาท
What the fuck เพิ่งแค่พวงสองอันนี้เนี่ยนะ500 กว่าบาทเลยเหรอ
ใช่แต่ต้องยอมรสชาติเขาจริงๆอะรสชาติเขาดีมากๆองุ่นนอกที่มีอยู่ในซูเปอร์แล้วคนนิยมกินอันที่สองนะคะมันก็คือ รึง องุ่นเขียวไร้เมล็ดบอกเลยว่ากินมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่ามันมีขายทั่วไปเลยนะคะผิวของมันนะคะจะไม่ค่อยเรียบอะผิวมันจะแบบไม่สวยมาก
ไหนจับหน่อยโอ้ยโอ้โห ไม่เรียบมันแหนมันจิ้ม
มาลองชิมกันดีกว่าค่ะ
ผิวมันดูขรุขระมากเลยทุกคนตอนจับอ่ะ
ใช่มันมีร่องรอยแผลด้วยนะคะ
คือมองเฉยๆอาจจะไม่เห็นนะแต่พอจับอ่ะมันไม่เรียบอ่ะเหมือนคนหน้าไม่เรียบแล้วดูสิเครียดสิครับ
ใช่ เข้าใจแล้วอันเนี้ยที่เขาบอกว่ารสจัดอะต้องยอมให้เขาจริงๆ
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย
มีเม็ดจริงๆทั้งสองเม็ดทุกคนแต่ว่าองุ่นไม่มีเมล็ดวะมันหลอกขาย
อันนี้ซื้อในซูเปอร์เลยนะคะแล้วเขาก็เขียนว่าองุ่นไร้เมล็ดจริงๆทำไมมีเมล็ดได้ไงวะ
มีใช่ไหม
จาน รสชาติของมันนะคะจืดอมหวานนิดๆแต่ค่อนข้างไปทางจืดอะตอนกินก็เพลินๆดีนะคะเพราะว่ามันไม่มีเม็ดไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมของทันมีเม็ดดวงซวยเหรอเจอเม็ดในองุ่นไม่มีเม็ด
หรือว่าดวงดีวะเฮ้ยหวยองุ่นคือเลข0เจอเม็ดเม็ดเม็ด S S S 1 1 1แปลว่า1 บวก 1เป็น2เจอ2เม็ด0 2 2ซื้อครับรอบนี้
ซึ่งรสชาตินะคะบอกเลยว่าเขาชอบอันนี้มากกว่าตอนเนี้ย
คือเนี่ยมันออกแนวแบบหวานแบบจืดๆเบาๆแต่เนี่ยคือแบบโอ้โหมันฟินอ่ะมันฟิน
ใช่ เข้ม ต่อมานะคะเป็นองุ่นนอกที่คนนิยมกินกันมากเช่นกันค่ะ องุ่นแดงไร้เมล็ดองุ่นแดงนอกจากประเทศออสเตรเลียค่ะเขาเชื่อว่าหลายคนก็ต้องเคยกินสาวอันเนี้ยแน่นอนเพราะว่ามันมีทั่วไปนะคะ อันนี้เปรี้ยวแล้วเนื้อของมันนะคะจะค่อนข้างแข็งกว่าอันอื่นเลยอะอันอื่นมันจะนิ่มและเปลือกขม ขมมาก
เม็ดหล่นอีกแล้ว
เฮ้ยมีเม็ดเหรอ
เนี่ยทุกคนมันมีเม็ดอีกแล้วอะ
ทำไมแกดวงเป็นแบบเนี้ยจริงๆมันไม่ควรมีเลยนะคะอันเนี้ยเขาซื้อมาทั้งหมด400กว่าบาทค่ะส่วนสีเขียววันนี้นะคะซื้อมา544บาทนะคะโหดมาก
สีแดงมีความเปรี้ยวๆอ่ะดูมันรู้สึก
แต่เปลือกแข็งและขมกว่าซึ่งสีเขียวกับสีดำนะคะเนื้อมันจะแบบนุ่มลงไปเลยแทบไม่สัมผัสถึงความแข็งของเปลือกของมันเลยแล้วเราก็มาถึงองุ่นที่ฮิตมากๆทั่วโลกเป็นองุ่นที่แพงที่สุดในโลกได้เลยตอนนี้นะคะมันก็คือองุ่นที่ชื่อว่า
เคียวโฮ
ไม่ใช่อันนี้แพงกว่าองุ่น
เรือดำน้ำ พวงหลีด
องุ่นไชมัสแกตทุกคนต้องเคยได้ยินแน่เลยเพราะมันกำลังเป็นกระแสในตอนนี้มากๆคือใครก็อยากกินไม่ใช่ไชมัสแกต
ชัยมาเซ ชัยมาเซ ชัยมา
เขาบอกกินเข้าไปอ่ะนึกว่าเป็นขนมอ่ะได้ฉายาด้วยนะคะว่าเป็นองุ่นเยลลี่เด็กที่ไม่ชอบองุ่นอ่ะกินอันเนี้ยเข้าไปอ่ะโคตรชอบเลยเพราะว่ามันหวานเหมือนขนมเลยเขาก็เลยจัดมาในวันนี้ค่ะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจริงเหรอองุ่นอ่ะมันจะเป็นขนมได้ยังไง เขาใส่แพ็กเกจมาอย่างดีเลยนะคะ มีพลาสติกห่อมาอีกชั้นหนึ่งสองแบรนด์นี้นะคะ ต่างกันนะ อันนี้เป็นองุ่นไชมัสแกตของเกาหลีค่ะ
안녕 안녕.
และอันนี้ก็เป็นของจีนค่ะ
ของจีน
ใช่ เราจะมาดูกันว่าองุ่นไชมัสแกตที่เขาบอกว่าแพงและเหมือนขนมเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าและของจีนกับของเกาหลีเนี่ยอันไหนมันอร่อยกว่ากันค่ะเพราะ
ไหนแพงกว่า
เรื่อง ผิวมันเรียบเนียนมากเลยนะคะ ต้องใส่อันนี้มาด้วยนะคะ มันเลอะข้าวมากจริงๆ
จะห่วงอะไรขนาดนี้อย่ามันกินก็ออกไปเป็นขี้อยู่ดีเนี่ย
เห็นพวงเล็กๆอย่างนี้นะคะ ราคา 699 บาท กินข้าวได้กี่มื้อ ของจีนพลึงพวงใหญ่มาก อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 799 ต่างกัน100 เดียว
แต่นี่ได้เยอะกว่าไงเกาหลีถือว่าแพงกว่า
ใช่ เขาบอกว่าองุ่นไชมัสแกตนะคะ เป็นองุ่นที่เกษตรกรเนี่ยพิถีพิถันในการปลูกมากๆเลย ก็เลยได้ผิวที่แบบสวยขนาดนี้นะคะ เพราะว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมากๆแต่ว่าที่ดังที่สุดนะคะ เป็นของญี่ปุ่น ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องไปล้างก่อนค่ะ
จุม่าฉันก็มีองุ่นอีกอันหนึ่งจะให้แกดูนี่ องุ่นชายมันสกิน
มีคนรอกินองุ่น
ไหน
นี่
ไอ้บ้าก็เดี๋ยวดูแย่
แล้วเรามาดูกันนะคะว่าองุ่นที่แพงที่สุดในโลกของจีนกับของเกาหลีเนี่ยมันต่างกันยังไง เขาจะมาเริ่มที่ของเกาหลี แกกินคนสุดท้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเหมือนเยลลี่จริงอ่ะ
ฉันแย่งคนมาอย่าให้ลุงมาตามมันลุงไม่ตอบลุงต้องไม่ตอบลุงไม่ตอบ
เดี๋ยว
จบแล้ว
มีเม็ดไหนบอกไม่มีเม็ดไง เนื้อสัมผัสของมันอะเหมือนเยลลี่จริงๆเลย เหมือนปีโป้รสองุ่นอะเปลือกของเขานะคะ คือกรอบเบาๆ เนื้อข้างในนุ่ม เชื่อแล้วว่าทุกคนว่าทำไมเขาบอกว่ามันเหมือนขนมนะคะแล้วเรามาลองของจีนกันค่ะ ของจีนก็ดีค่ะ แต่เทียบของเกาหลีไม่ได้เลยของเกาหลีคือนึกว่ากินขนมอะต้องยอมให้เขาจริงๆ กินเข้าไปนี่เขายังอึ้งอยู่เลยอะว่าแบบเฮ้ยองุ่นมันอร่อยได้ขนาดนี้เลยหรอ ของจีนนะคะเขารู้สึกว่ามันยังเหมือนองุ่นทั่วไปอยู่ แต่เนื้อสัมผัสเนี่ยมันมีความเยลลี่เยลลี่ค่ะ เขาพูดคนเดียวแหละทุกคนอาจจะไม่เชื่อเขาจะให้ทัชชี่ลองกินค่ะ ด้วยความที่ทัชชี่นะคะ เป็นพวกติดแบรนด์อะดังนั้นเพื่อความไม่อคติไม่ bias นะคะ เขาจะไม่ยอมบอกว่าอันไหนมาจากประเทศอะไรให้ทัชชี่เนี่ยลองกินเองค่ะ และให้บอกว่า1หรือ2ที่อร่อยกว่ากัน
เนื้อมันนุ่มมากมันเหมือนวุ้นเยลลี่มันเย็นมันอร่อยมันละมุนสัมผัสลิ้นที่แบบว่า
แล้วมาลองอีกอันหนึ่ง
ต๊อกบกกี ต๊อกบกกี มีเม็ดอ่ะ อุ้ยเม็ดใหญ่มากเฮ้ยหยังเม็ดใหญ่มาก
อันไหนของเกาหลี
พี่เดพี่เดเดี๋ยวชนะ
อันไหน
เดี๋ยวชนะ
อันไหน
เดี๋ยวชนะ
อันนี้เหรอ
ต๊อกบกกี
กินได้ไงอ่ะ
ลูกมันเล็กกว่าไง
เอ้ยเอาดีๆดิ
คืออันแรกที่ให้กินอ่ะมันหวานกว่าแล้วก็มันมีความเป็นเจลลี่มากกว่ามันเหมือนกินเจลาตินเลยเว้ยอันแรกคือของจีนเนี่ย นั่นไงว่าละกินปุ๊บได้ยินคำว่าเช่านีมา ฟินมากตอนอมมันเข้าไปมันเนี่ยกัด มันดีมากครับทุกคนแต่ว่ารสชาติอ่ะอันเนี้ยคือหวานรสชาติจัดจ้านดีกว่าฉันชอบรสชาติอย่างนี้แต่เนื้อสัมผัสชอบอันนี้ส่วนอันเนี้ยของเกาหลีมันก็แบบก้ำกึ่งอ่ะมันเหมือนก้ำกึ่งระหว่างไอ้ธรรมดาแล้วมีความเป็นเจลลี่วุ้นๆหน่อยแค่นั้นเองอ่ะ
แต่สำหรับเขาเขากินไปแล้วแบบมันเหมือนเยลลี่องุ่นเลยอะให้ลองกินอีกรอบ
เหรอ
ดูเพลงนะเว้ย
แต่รสชาติอ่ะมันไม่จัดจ้านไง อยู่นิ่งหายไหม
ฮะ
อะไรติด
อะไรเหรอ
อะไร ไอ้คนจมูกแหลมไอ้คนจมูกแหลมคนจมูกยาวมากแค่จะเห็นหัวโตแล้วเละ ของเกาหลีอ่ะมันมีข้อดีอันหนึ่งที่ชัดมากคือกลิ่นตอนกัดปุ๊บมันมีความแบบว่าได้กลิ่นแบบหอมหวานๆเข้าที่จมูกเลยอ่ะ
ข้อเสียอย่างเดียวเลยของมันคือมีเม็ดแต่องุ่นของจีนนะคะมันลูกใหญ่อะตอนกินมันฉ่ำน้ำมากกว่าแต่มันยังสู้ความเยลลี่ดึงๆแบบเกาหลีไม่ได้เลยอะ
เมื่อกี้ฉันกินอีกลูกหนึ่งไม่เหมือนเดิมเปรี้ยวมากแล้วสากมากเนื้อเจลลี่ก็ไม่มีครับรู้สึกเหมือนกินองุ่นธรรมดาเลยแต่ว่าแต่ไอ้ลูกนี้คือลูกอะไรเนี่ยให้ทุกคนดูลูกนี้ดิมันคือลูกอะไรไม่รู้เหมือนเห็บหมาเลยครับ
ไม่ใช่มันเป็นองุ่นที่ยังไม่โตค่ะมันเป็นมินิเดี๋ยวเขาจะลองผ่าให้ดูนะคะว่าเนื้อข้างในมันเป็นยังไง เนื้อมันจะเป็นใสๆนะคะเนียนมากๆเลย โอ้โหมันใสและละเอียดกว่าเยอะเลยอ่ะที่องุ่นอันนี้ดังอ่ะเพราะรูปลักษณ์หน้าตาของมันด้วยเว้ยทุกคนดูอันนี้ดิโคตรเนียนเลอค่ามากผิวมันดูไม่โดนอะไรมาทำร้ายมันเลยอ่ะมันไม่ช้ำเลยอ่ะ
ผิวมันแบบ ใช่ มันอารมณ์เหมือนกับว่าตอนเราเดินไปเจอหนุ่มสาวอ่ะคนนึงหน้าใสกิ้งเลยคนนึงหน้าแบบรองพื้นหนาเหมือนแกเลยแต่เนี่ยจะเหมือนฉันคนดูชอบเจอคนหน้าเนี่ยก็เรียกครับ
ถ้าเรื่องรสชาติเลยนะคะเขาชอบอันนี้แต่ถ้าเรื่องรสสัมผัสอะต้องยอมให้เขาอะ
แต่ถ้าเกิดให้เลือกทั้งหมดอ่ะฉันเลือกอันนี้นะมันได้เยอะกว่าราคาถูกกว่ารสชาติมันอร่อยกว่ารสสัมผัสก็ไม่ได้แย่อะไรมากมันก็โอเคอ่ะ
คือถ้ากินสีดำมาแล้วไม่กินอันอื่นอะบอกเลยว่าจืดหมด
ไม่หวานจริงอร่อยอ่ะ
ก็เป็นไงบ้างคะกับการรีวิวองุ่นที่กำลังฮอตฮิต fever มากๆอยู่ในตอนนี้นะคะถ้าใครได้กินเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปอัพใน IG กันอะเพราะว่าราคามันโหดมากแล้วรสชาติมันก็เยลลี่จริงๆขนมจริงๆค่ะแต่เป็นขนมที่มีประโยชน์ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เขากระทะเนี่ยหาอะไรมารีวิวอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ของฉัน
แต่ตอนแรกแกบอกแกชอบอันนี้นะตอนปิดตา
ไม่อันนี้มันหอมขึ้นจมูกดี
แล้วให้เปิดตาไม่ชอบอันนี้
ก็เมื่อกี้